คิดขอบคุณความยากของชีวิตที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
ใช่ มากๆเลยมันทำให้ผมเหมือนได้บทเรียนได้เรียนรู้สัจธรรมความจริงของชีวิตอะคือผมบอกกับตัวเองอยู่ตลอดว่าแค่ไม่ทุกข์ ก็คือสุขแล้ว ทุกวันเนี้ยแค่เราไม่ทุกข์ก็คือสุขแล้วเราไม่ต้องไปค้นคว้าหาสิ่งของอะไรมากมายรอบตัวเลยเราทุกวันนี้ผมคิดว่า หากเราทำอะไรอยู่กับใครแล้วมีความสุขโดยที่ไม่ไปเบียดเบียนใครอะทำ แต่หากว่าเราไปอยู่ในจุดไหนที่มันทำให้เราทุกข์ใจเนี่ยผมก็จะถอยตัวเองออกมาใช้ชีวิตง่ายๆแค่นี้เพราะว่าชีวิต คนเราอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนในวันนี้เราก็ยังคุยกันอยู่ปกติพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเราไม่มีทางรู้เลย
ค่ะ
ครับ
ตั้งความสุขง่ายๆเอาไว้
ใช่ครับ
แต่จริงๆนะความสุขมัน
ค่ะ บางทีมันง่ายมากเนาะ
มัน
ใช่
คิดว่ามันง่ายมันก็ง่าย
ไม่
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่
ในมุมมองของเรื่องของความรักเปลี่ยนไปด้วยไหมคะ
ค่ะ
ด้วยครับ คือผม
คิดอะไรบ้างกับความรักวันนี้
มองว่าการที่เราจะมีความรักหรือเราจะใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนเนี่ย มันควรจะสามารถที่จะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วเราก็เหมือนว่า มีอะไรที่เข้ากันได้จริงๆเราควรที่จะเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันสามารถร่วมทุกข์และร่วมสุขด้วยกันได้คอยเป็นพลังบวกเติมเต็มให้กันเงี้ยครับ แล้วก็คือว่าคิดว่าอาจจะไม่ได้รักแบบวัยรุ่นและที่แบบด้วยความรวดเร็วชอบใครสักคนหนึ่งแล้วก็ไปจีบเขาเป็นแฟนกันซึ่งในวันเนี้ย คนสวยๆเนี่ยมันมีมากมายอยู่แล้วแค่เราเปิดโซเชียลเราก็เจอแล้วเพราะฉะนั้น มันหาไม่ยากเลยถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีแฟนสวยแต่คนที่เขาดีกับเรา เขาเข้าใจเราเงี้ยเราต้องเรียนรู้หาไปก่อน
ค่ะ
ครับ
สิ่งหนึ่งเบนซ์ต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าพลังอันดับหนึ่งเลยจริงๆคือครอบครัว
ใช่ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่สร้างเบนซ์ขึ้นมาหรือเป็นครอบครัวที่เบนซ์สร้างขึ้นมาก็ตามที
ครับผม
วันนี้มีอะไรที่อยากจะบอกกับครอบครัวของเราบ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณทางครอบครัวทางคุณแม่ที่ ต่อสู้เคียงข้างกันมาโดยตลอดไม่เคยท้อเลยผมว่าเขาเหนื่อยกว่าผม หลายเท่ามากๆการที่ผมไปอยู่ข้างในเนี่ยมันก็เป็นการขาดอิสรภาพแต่เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในตามกฎเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้แต่คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะต้องจัดการธุระอะไรมากมายหลายสิ่งหลายอย่างคอยไปตามคดีไปศาลคอยมาเยี่ยมเราเนี่ยครับเขาเหนื่อยกว่าเราหลายเท่าเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะตอบแทนบุญคุณคุณแม่เขายังไงด้วยซ้ำชีวิตนี้ผมก็คงจะตอบแทนไม่หมด งั้นต้องขอบคุณว่าในวันนี้ทางครอบครัวของเราเนี่ยได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งมันเป็นความสุขที่มันยากที่จะบรรยายครับ
ค่ะ
แต่จริงๆนะคือผมรู้ว่าถ้าให้แลกก็คงไม่มีใครอยากแลกนะฮะแต่ว่า มันเป็น2 ปีกว่าที่ทางครอบครัวก็เหมือนได้ลูกใหม่นะ <laughs> ใช่ไหมจากคนที่
ใช่ ครับ
ค่ะใช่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 
เรซซิ่ง นามสกุลเรซซิ่งอย่างที่ดูติก็เรียกแบบนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเร็วทุกอย่างแบบร้อนทุกอย่างแรงอ่ะ
ใช่รอไม่ได้รอ
กลายเป็นคนที่นั่งคุยแล้วเย็นมาก
นิ่งมาก
ใช่ใช่
อ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
รังสีความเย็นแผ่ออกมาแล้วดูแบบว่ามีสติมาก
ค่ะ และมีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวที่เราสร้างนะคะต่อให้วันนี้เป็นอดีตภรรยาแต่เราคือกัลยาณมิตรตลอดชีวิตอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับทุกวันนี้เราก็มีการปรึกษาคุยกันในเกือบจะทุกๆเรื่องอยู่แล้วผมว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เราสามารถพูดคุยกับเขาได้ทุกเรื่องว่าวันนี้เรามีความทุกข์ใจยังไงเรามีปัญหายังไงเราสามารถปรึกษาหารือกันได้เป็นเหมือนกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเราไม่มีอะไรที่จะต้องมาทำร้ายกัน
ค่ะ
เรามีแต่จะให้สร้างพลังบวกให้กันในวันนี้เขาอาจจะทำงานหนักผมก็อาจจะคุยว่าเป็นไงบ้างงานหนักไหมกินข้าวหรือยังอย่าลืมดูแลตัวเองเงี้ยครับในวันนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมา
ค่ะ
สร้างความทุกข์หรือโจมตีอะไรให้กันเลยมันมีแต่ช่วงเวลาแห่งความสุขที่เราจะมามอบให้กัน
ค่ะ
ครับ
กับลูกชายนะคะน้องเลสซิ่ง
ลูกชายก็น่ารักอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็ รอเวลาที่จะ ว่างตรงกันแล้วเราก็จะไป หาความสุขร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันสร้างความสัมพันธ์ให้มันสนิทแนบแน่นมากขึ้น
หรือแม้แต่การนั่งดู Club Friday Show ในวันนี้คงจะมีหลายๆมุมที่ทำให้เขารู้ว่าอ๋อเขาไม่เคยรู้จักเบนซ์ในมุมนี้เลย
ครับผม
และเขาจะได้รู้เหตุผลที่แท้จริงว่าในวันหนึ่งที่เราเดินออกจากความสัมพันธ์ไม่ใช่ไม่รัก
ครับ
นะคะ
ใช่
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกไปถึงหลายๆคนซึ่งวันนี้นั่งดู Club Friday Show กันอยู่
ครับ
นะคะแล้วเห็นชีวิตของเบนซ์ในแค่บางส่วน
ครับผม
ค่ะ
ก็จากบทเรียนที่ผ่านมาผมก็อยากจะให้ทุกๆคนน่ะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบคือต้องรู้เท่าทันความคิดตัวเองแม้กระทั่งเราเดินเราหายใจอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะทำอะไรยุ่งวุ่นวายจนเราลืมไปหมด ในการที่ผมพูดออกไปในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยผมกลั่นกรองมาจากความคิดดีแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดออกไปมันจะไม่กระทบใคร เพราะฉะนั้นอยากจะให้ใช้ชีวิตอยู่บนความ ไม่ประมาทรู้เท่าทันสติแล้วก็รู้ความคิดตัวเอง ครับ
ค่ะ